เราก็เลยต้องมา change for future ครับ
โอ้โห
เพื่อเปลี่ยนเพื่อยั่งยืนหน่อย
ยังไง
เราก็จะมาใช้ทุกอย่างให้รู้คุณค่ามากที่สุดอ่าใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยกัน
ครับ อืม
reuse recycle ครับ แล้วก็อย่างที่พี่เป๊กพูดก็คือ ขยะเนี่ยเราจะทิ้งกันเยอะไปไม่ได้ เราต้องใช้ให้มันรู้คุณค่า
อืม อ่ะถูกอันนี้จริง
อ่า
จะได้เป็นประโยชน์ต่อสัตว์น้ำแล้วก็เต่าทะเลใช่ไหมครับ
อ่า
นี่
ถูกต้องแบบว่าน้องๆตั้งใจฟังกันอยู่
เดินรอยตามพี่ใหญ่ถูกต้องที่สุดเลย
ไม่ผิดหวังแน่นอนภูนะครับพาเวลนะครับ
ใช่
ก็เป็นเอ่อปีนี้เป็นปีที่สอง
ครับ
ก็อยากจะอ้อนๆแฟนๆแล้วกันคอยแบบว่าอยู่กับพวกเราไป เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าช่วย support ภูพาเวลหน่อยได้ไหมคะ
สอนกูเพลหน่อย คะ
ได้ไหมฮะ
ได้ไหมคะ
ต้องได้แล้วแหละ
มันได้อยู่แล้ว
ต้องได้แล้วแหละ
ถ้าเกิดขอการ support แบบนี้
ยังไงก็ต้องยอม
มันช่วยได้ไหมคะ
เออ
อืมอยากมีโอกาสให้เขามาเล่านิทานให้เราฟังเหมือนกันเนาะ
จริงๆเผื่อเราจะนอนหลับฝันดีกันบ้างนะพี่โบนะนะครับและนี่คือภูพาเวลนั่นเองนะครับ
มันต้องพิเศษมากแน่นอน ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณ
ก็เน้นเรื่อง
ครับครับ
ครับ
ของการใช้ทรัพยากรของรู้คุณค่าใช้ซ้ำซ้ำเท่าที่มันทำได้เนี่ยมันก็จะลดการใช้ใหม่ๆได้ด้วยนะครับพี่โบครับ
อ่าใช่ หลายอย่าง จริงครับจริงครับ ช่วยกันปลูกจิตสำนึกไว้เนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้มาที่สี่หนุ่มฮอตจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ของเราบ้าง ขอเสียงให้เอิร์ธมิกซ์เฟิร์สและข้าวตังได้ไหม อ่ะ โอเค พวกคุณพอใจไหมกับเสียงกรี๊ดตรงนี้ ถือว่าดัง
พอใจไหมจ๊ะ
พอใจยัง พอใจนะ
พอใจไหม
โอเค
พอใจ
ถ้าโอเคแล้วเรามาถามกันหน่อย เพราะปีนี้เป็นปีแรกของน้องๆเขาด้วยนะครับอ่ะปีแรกกับคนหล่อขอทำดีรู้สึกยังไงบ้างแล้ว
ใช่
เรามีแผนที่อยากจะช่วยอะไรในสังคมบ้าง
พี่เอิร์ธครับ รู้สึกไงครับ
เชิญครับ
ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าสำหรับผมนะเพราะผมอยากทำมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ทำ
ครับ อืม จ้ะ ครับ
สุดสัปดาห์คือเป็นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่คาดคิดว่าผมจะได้มาอยู่ในจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ ครับ
ครับผม
อยากทำมาหลายปีนะ
ใช่ครับ
ปีนี้ได้ทำสักทีหนึ่งได้เป็นหนึ่งในคนหล่อ
ใช่ ถือว่าได้ทำบุญกับแฟนคลับด้วย
ครับตื่นเต้นไหม
นี่
ตื่นเต้นฮะ
อยู่แล้ว
ครับ
ครับ ก็ผมอ่ะส่วนใหญ่แล้วผมไปทำ research มา
ครับ
ว่าในกรุงเทพแบบมันมีจุดด้อยอะไรบ้าง
เออ
สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมันอิน
ครับ
เออคือเด็กๆ
เด็ก
คนที่ไม่ไม่ได้รับการศึกษาเท่าที่ควร
อืม
ๆ ครับ
ครับ
อุปกรณ์การเรียน
อืม
บุคลากร
จ้ะ
คนที่อยู่ในชุมชนแออัดนะครับ
ครับ
เขาไม่ได้เรียนกัน
อืม
ผมก็เลยอยากเป็นครูอาสา
ครับ
บริจาคข้าวของด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยพาเพื่อนๆไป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 ด้วยครับผม
อืม ครับ
ใช่
ก็คล้ายๆซีรีส์ที่เราเล่นกันด้วยเนาะ
นี่ธรรมดาเหรอครับ
คล้ายๆเนาะคล้ายไหมคล้ายๆเนาะนะครับมิกครับเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่
ก็จริงๆก็แอบแอบคล้ายๆพี่เอิร์ธแต่ผมรู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อในในโลกของเรามันมีมลภาวะ
ครับ
pollution แบบเยอะมากๆ
ใช่
ถ้าเรายองลองย้อนมองไปอ่ะจริงๆแล้วมันเกิดกับพวกเราเนี่ยแหละ
ถูกต้อง
พวกเราทุกคนเลยที่แบบร่วมกันทำมา แล้วก็คนที่จะต้องแก้ก็น่าจะต้องเป็นพวกเรา
มันก็ต้องเริ่มจากตัวเรานี่แหละ
อืม ก็ถูก
ใช่มันต้องเริ่มจากตัวเราแล้วหลายๆหลาย
ครับ
ๆ คนก็ได้พูดไว้ ผมรู้สึกว่าเอ่อ การที่เราจะเริ่มทำอ่ะจริง ๆ แล้วถ้าเรามีทุกคนช่วยกันทำตั้งใจทำด้วยกันจริง ๆ เนี่ยมันจะ change จริงๆ
ครับ
แล้วมันจะเป็น sustainability
ถูก
ความยั่งยืนที่มันจะอยู่กับเราไปตลอดกาลเพื่อเป็นเหมือน อาจจะเป็น gift สำหรับคนรุ่นหลังที่เขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
จริง
แล้วก็ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เด็กรุ่นหลังหรือคนที่แบบอยู่ใน generation ถัดไปเขาจะมองเห็น
ครับ
และเขาก็จะร่วมพัฒนากันต่อไปครับ
จริง อันนี้เห็นด้วยกับเห็นด้วยกับมิกมากนะ
แน่นอนแน่นอน
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
หลายคนชอบคิดว่าเราคนเดียวอ่ะ มันเป็นตัวเล็กๆบนโลกเนี้ยมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อืม เออ ไม่เปลี่ยนอะไรหรอก
ไม่จริงนะ
ครับ
ถ้าทุกคนคิดแบบนี้จะไม่มีทางไปไหนเลยแต่ถ้าตัวเล็กๆหนึ่งคนทำแล้วทำกันทางโลกพร้อมกันอ่ะอันเนี้ยเปลี่ยนทันที
แน่นอน ครับ จริง คืออย่างน้อยถ้าออกทำผมเห็นอ่ะ มันก็สร้างแรงกระเพื่อมมาถึงผมนะใช่ไหมล่ะช่วยกันเยอะๆได้อ่ะทีนี้มาที่
ถู ก ใช่
First แล้วก็ข้าวตังบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับเฟิร์สข้าวตังสองรูปหล่อของเรา
ครับ
อันนี้ปีแรกเหมือนกันไหม
ปีแรกครับ
ปีแรกเป็นยังไงบ้างความรู้สึกครับ
ครับ
โอ้เป็นเกียรติมากครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมโครงการนี้ครับ
จ้ะ
ก็เอ่อตื่นเต้นครับ แล้วก็สิ่งที่อยากทำใช่ไหมครับอืมจริง ๆ มีหลายอย่างเลยครับ เรื่องเรื่องเอ่อธรรมชาติก็ส่วนหนึ่งครับแต่ไอเรื่องของความยั่งยืนมันมันอาจจะรวมไปถึงการเข้าถึงสิ่งต่างๆ
อืม
ที่ดีที่มัน
ใช่
อืม
ยั่งยืน เช่นการศึกษาที่ดี
ครับ
ครับ
การเข้าถึงน้ำสะอาดที่ดีการเข้าถึงอากาศที่ดีเรื่องง่าย
อืม ครับ
ๆ รอบตัวแต่ว่าเราสามารถทำให้มันยั่งยืนได้โดย
อืม
ความร่วมมือด้วยตัวเราเองเริ่มต้นที่ตัวเราแล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนร่วมมือกันทุกภาคส่วน
ครับ อืม
อืม
ครับ
ช่วยกันไปเนาะ
ใช่ช่วยกันไปครับ
นะครับมันจะได้เกิดความยั่งยืนที่แท้จริงนะครับเฟิร์สละครับ
ถูกครับผม
ครับก็เสริมจากเพื่อนๆนิดนึงแล้วกันครับ
จ้ะ
เพราะว่าจริงๆ อย่างที่ทุกคนบอกนะครับว่าการเริ่มทำความดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากตัวเราครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการเริ่มมันเริ่มต้นยังไง
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไปฝืนหักดิบมันมากๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ยั่งยืนเพราะว่าเวลาเราฝืนทำอะไรมากๆเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานครับก็อยากให้เริ่มทีละนิดๆทีละ
อืม ใช่
อืม
น้อยๆที่ไม่ฝืนตัวเองครับยกตัวอย่างเช่นแบบการพกกระติกน้ำการลดการใช้ถุงพลาสติกอะไร
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็อย่าลืมใจดีกับตัวเองแล้วก็ใจดีกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อืม จริงเนอะสี่คนก็มีสี่ความคิดเห็นซึ่งผมเชื่อว่ามันปรับเปลี่ยนชีวิตและก็โลกเราได้เลยนะ
ใช่
จากเรื่องเล็กๆ